เพราะงั้นเนี่ยมันมีแค่สองเรื่องถ้าเราคุยในเรื่องศาสนาพุทธก็มีแค่อกุศลกับกุศล เพราะงั้นเนี่ยอกุศลกับบุญกุศลเนี่ยมันมีสองเรื่องฮะนะในความคิดของเรา เอาพูดตรงๆก่อนที่ผมพูดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเวลาเราตาย เราเนี่ยยังไม่ตายนะแต่เราเห็นคนตายเช่น พ่อแม่พี่น้องญาติต่อหรือว่าคนที่ไม่ได้ตายกระทันหันนะหรือไม่กำลังจะตายที่เราอยู่ด้วยกันนะสิ่งแรกๆที่คนไทยเราทำคือ ให้นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ลมหายใจที่เราฝึก กันในการบวชเรียนเป็น พระภิกษุสงฆ์ต่างๆนานาที่เราร่ำเรียนกันมาต่อ แต่ผมอยากจะพูดให้มากกว่านั้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ทิ้งต่างไว้ก่อนว่าประมาณว่า มันมีอะไรมากกว่านั้นไหมที่เราอยาก ทำให้ ชีวิตเราไม่ต้องเป็นผี ในเวลาที่เราตายไปแล้ว ถ้าเราตายไปแล้วเนี่ยเราไม่อยากเป็นผีเราจะต้องทำยังไง เออนะมันเป็นเรื่องน่าสนุกผมก็ยังไม่ตายฮะแต่ผมเตรียมตัวตายไว้แล้ว แต่สิ่งที่ทุกคนน่ะ ได้ ได้ฟังได้ได้ทำกันมาแล้วว่าเอ้ยตายก็ช่างแม่งเถอะมันไม่ใช่นะ แต่ผมอยากมาทิ้งต่างว่าเออผมมีวิชาของการบวชเรียนวัดป่า จะติดเขมรกับกัมพูชาอะไรก็ว่ากันไปมันคนละเรื่องคนละราวกันแต่มีอย่างหนึ่งที่อยากมาเสริม เผื่อบางคน จะมีมากกว่าในสิ่งที่เราอยู่กับคนใกล้ตายญาติพี่น้องเราพ่อแม่ พี่เรา นอกจากคำว่าพุทโธ พระสงฆ์พระธรรมพระสงฆ์มันมีมากกว่านั้นครับนะที่ผมอยากมาถ่ายทอดเสียดายจริงๆนะที่ ต้องแบบนี้ก่อน เราอยากจะคุยให้ยาวๆนะผู้ชมนะด้วยสิ่งที่ผม รู้สึกว่าผมเตรียมตัวตายไว้เรียบร้อยแล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับผมแต่หลายๆคนละกันครับนะมันมีทั้งสองข้างนะ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยข้างหนึ่งที่ผมเข้าใจและอีกข้างหนึ่งที่เขาไม่เข้าใจ ข้างหนึ่งที่ผมยกตะกี้เนี่ยก็คือคนที่เขาเห็นผี <laughs> แต่ผมว่าผมบทเรียนมาแล้วผมไม่เห็นผี เพราะนั้นเห็นกับเห็นมันมันจะต่างกันนะผู้ชมนะฮะเพราะงั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่อยๆติดตามผมไปแล้วกันผู้ชมนะแต่สิ่งที่เราจะทำยังไงก่อนตาย มันเป็นเรื่อง ที่ทุกคนต้องเตรียมตัวครับนะและเตรียมตัวในการทำยังไงก็ได้นอกจากสิ่งที่เราเคยเห็นมาในปัจจุบันครับว่า ทำไม เราต้องบอกคนข้างๆเช่นคุณพ่อคุณแม่พี่น้องหลานที่ยังมีลมหายใจอยู่ก่อนตายให้นึกถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์ มันมีเยอะ ผมอยากจะมาแชร์ตรงนี้ละกันว่าสิ่งที่เราทำแล้วเราไม่รู้หรอกครับว่า ตายแล้วจะเป็นต้องเป็นผีไหม ตายไปแล้ว มีเสียงสั่นนิดๆตายแล้วจะต้องเป็นอะไรไม่ได้ไม่ได้สนใจครับนะรู้อย่างเดียวว่า มันมีสองมุมมุมที่เห็นผีกับไม่เห็นผี ประมาณนี้เนาะก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ ผมบอกว่าอยากจริงๆอยากจะขึ้นมาทั้งสองช่องเลยสองสองสามสอง channel เลยนะแต่มันมันทำได้แค่แบบนี้ไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไร วันนี้เอาประเด็นของของแฟนเพจละกันนะก็มันก็ติดขัดนิดๆเล็กๆน้อยๆที่มัน ยังทำอะไรไม่ได้เต็มตัวก็ เอาประมาณนี้ก่อนแต่เชื่อได้ครับนะว่า มันมีหลายเรื่องฮะ ที่ เวลาคุณรู้แล้วเนี่ย แล้วคุณกำลังจะหมดลมหายใจ นอกจากคำเสียง แผ่วๆเข้ามาในหูนะ แม่มึงพ่อมึง นึกถึงพระธรรมพระสงฆ์ไว้นะ ผมมีทีเด็ดมาบอกพวกท่าน เอาไว้ในการรับชมกันต่อไปนะผู้ชมนะวันนี้ก็คงน่าจะฟังสาวเสียงเคิมๆที่ผม ทำมาโดยเฉพาะนะแล้วก็จะคุยใน ผี ของเมืองไทยเราไม่เหมือนใครแน่นอน ฝากเพื่อนๆนะครับว่าเปิดใจรับฟังไม่มีเรื่องน่ากลัวครับมีแต่เรื่องดีๆที่ท่านจะต้องรับไปนะครับนอกจากคำที่เราอย่างเช่นเพศผู้ชายเหมือนผมเนี่ย คนเราเนี่ยระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือท่องออกมาเป็นนะโม อ่ะพุทโธ นะโมใช่ไหมสูตรพุทธ ออกมาโธไม่ คือพูดได้สูบได้ครับ แต่ทุกครั้งที่เรามีชีวิตอยู่เราต้องเตือนสติตัวเองด้วยการบอกว่า อย่าประมาทนะ เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น แต่นี่คือเป็นเป็นลมหายใจที่ มันอยู่กับชีวิตที่ผมเติบโตมาอยู่ ห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับด้วยคำว่า หายใจแรงๆแล้วก็คิดแล้วก็พูดออกไปว่า อย่าประมาทอย่าเลินเล่ออย่าใช้ชีวิตที่สุ่มเสี่ยงแล้วก็มีสติในการทำอะไรก็แล้วแต่ที่เราเป็นมนุษย์อยู่ ส่วนผีมีอะไรที่ผมอยากคุยกับเพื่อนเยอะเลยเมื่อเป็นผีแล้ว เหมือนกันนะให้นึกถึงตอนเราเป็นมนุษย์ เมื่อมนุษย์ขาดสติผีก็ขาดสติได้เช่นกันมาฟังซาวที่ผมจะทิ้งทวนก่อนจบไลฟ์กันไปขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ไปเลยนะครับวันนี้